ปลายพระยาแหล่งเพาะปลูกปาล์ม ธรรมชาติงาม น่าชม อุดมด้วยพืชผล ผู้คนมีคุณธรรม
การจัดการศึกษาของสถานศึกษา เครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ประกอบด้วย 2 เครือข่าย ได้แก่ 1. เครือข่ายพระยาสหวิทยาการ ครอบคลุมพื้นที่ 2 ตำบล ตำบลปลายพระยาประกอบด้วย โรงเรียนบ้านคลองพวนประทีปบำรุง โรงเรียนชุมชนวัดหาดถั่ว โรงเรียนบ้านบางเหียน โรงเรียนวัดนทีมุขาราม โรงเรียนบ้านปากหยา โรงเรียนบ้านศรีพระยาราชบำรุง โรงเรียนคลองพระยา ตำบลคีรีวงศ์ประกอบด้วย โรงเรียนวัดบางเหลียว โรงเรียนบ้านบกเก้าห้อง 2. เครือข่ายปลายพระยาบวรวิทย์ ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล ตำบลปลายพระยา โรงเรียนบ้านทะเลหอยราชอุทิศ โรงเรียนบ้านทะเลหอยราชอุทิศ สาขาบ้านควนเขียว โรงเรียนบ้านคลองปัญญา ตำบลเขาเขน โรงเรียนวิทยาประชาคม โรงเรียนบ้านนาเทา ตำบลเขาต่อ โรงเรียนวัดเขาต่อ โรงเรียนบ้านบางโศก โรงเรียนบ้านโคกยอ โรงเรียนวัดบ้านนา โรงเรียนบ้านบางหอย สถานศึกษาในเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา มีการขับเคลื่อนพัฒนาการจัดการศึกษาตามนโยบายเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ล็อกเป้า 9 นโยบาย และน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้าน มาสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง เรามีความเชื่อว่าเด็กทุกคนเก่งทุกรายแต่เก่งคนละด้าน การจัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับผู้เรียนแต่ละคน เพื่อวางรากฐานชีวิตให้เจริญงอกงามและสมบูรณ์ มีพัฒนาการสมวัยอย่างสมดุล ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ค้นพบและแสดงออกถึงศักยภาพของตนเอง จึงเป็นแนวทางจัดการศึกษาของสถานศึกษาเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา เพื่อตอบโจทย์ ความชอบ ความเก่ง ความถนัดในแบบที่นักเรียนเป็นและบริบทของสถานศึกษา ด้านวิชาการ สถานศึกษาเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา มีการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้เกณฑ์การนิเทศติดตาม แบบ 3P โมเดล 1. Place กายภาพ สวยสะอาดปลอดภัย น่าอยู่ น่าดู น่ามอง 2. Professional ด้านประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุกด้วยกระบวนการ Active Learning รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิด วิเคราะห์ และลงมือทำ 3. Policy ด้านการนำนโยบาย จุดเน้นสู่การปฏิบัติ ด้านทักษะดนตรี กีฬา และอาชีพ สถานศึกษาเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา ส่งเสริมและพัฒนาทักษะของผู้เรียน ด้านดนตรี กีฬา และอาชีพดังนี้ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะด้านดนตรีไทย ดนตรีสากล ชมรมนาฏศิลป์ ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านกีฬาฟุตบอล คีตะมวยไทย ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะด้านอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ระหว่างเรียน เพื่อนำไปต่อยอดเป็นมืออาชีพในอนาคต และเป็นที่ยอมรับของชุมชน เช่น ผลิตภัณฑ์ กาแฟมูลค้างคาว กาแฟโปลาย เครื่องแกงพอเพียง สบู่ส้มจี๊ด กล้วยฉาบ ปาล์มสานศิลป์ และฝึกทักษะชีวิตเพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ตัดผม ซึ่งเป็นการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนตามความถนัด ตามความสนใจ และตามแหล่งการเรียนรู้ของโรงเรียน ด้านคุณธรรม จริยธรรม สถานศึกษาเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา มุ่งเน้นส่งเสริมและปลูกฝังให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมและวันสำคัญ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และส่งเสริมระเบียบวินัยผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือและเนตรนารี จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาในเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และประสบความสำเร็จดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานประเภทองค์กร ที่ทำประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน สาขาศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรม โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการสอบ National Test หรือ NT ด้านคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 1. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันนักอ่านข่าว รุ่นเยาว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 2. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 4. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 5. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 6. รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอปลายพระยา มีเป้าหมายเดียวกัน คือมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข